ขอคุยด้วยเนดะี๋ยวขอกดดูกันมีใครอ่ะมีมีใครบ้างมีใครอ่ะบนพิษทนายด้วยหรอจะไปคุยอะไรทนายคะมีทนายด้วยนะคะมีใครอีกคะไม่มีนเนี่ยเล่นไล่อยู่เี่ไม่รู้จักอ่ะคุยได้ไหมคนไม่รู้จักอ่ะ หรือ,อยังไงเรนเรน,น,นว่ารอคนที่รู้จักคุยดีกว่าไหมคะอืมหลายคน,นิรนก็อยากคุยนะคะขอให้ดิ้นคุยได้รูก่อนนะค่ะใครอะพิมอสีหรอใครพิมอแซนค่ะแซนค่ะจันแซนไหนแซนค่ะ S <S <S แซนคนบนเรือค่ะฮะจริงเหรอหนูจริงคะ่ะเดี๋ยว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 จริงเหรอคะป๋ะอ,อมป๋อมแล้วจริงคะไม่เอานะคะเดือนิ่นจะโดนเดย <S <S เอะไหนคะทำไมไม่เห็นหน้าหนูเลยเ้าดนหนาหูหน้าตรงไหนอะ่ะเออฉักนกดยังไงเออใช่ไหมอ๋อได้แล้วค่ตัวจริงหรอือเปล่าฉันกดยังไงนี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะฉันก็อยากจะกดของฉันฉันต้องกดอย่างไงได้แล้ค่ะได้ไมฉันจะไม่เห็นเธอเลยอุย้ยอุยแซนหนูสวัสดีอาจารย์สวัสดีค่ะเออแซนหนูมีอะไรหรือเปล่าคะลูกอ๋อฉันอยากถามอาจารย์ว่าเออเรื่องของแันเป็นสาเหตุให้อาจารย์ออกจากช่องด้วยไหมคะเกี่ยวไหมคะอาจารย์เพิ่มพูดไปค่ะแซนคะว่าอาจารย์ไม่ไม่สามารถตอบได้ แต่อาจารย์อยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับงานที่อาจารย์ทําเลยอาจารย์ขอโทษมีคนคโยงใหญ่เขาก็บอกาอาจารย์เปไปพูดว่าเป็นกฎแห่งกรรมอย่างนั้นอย่างนี้อาชีพนั้นทําให้ให้อาจารย์นิสังต้องออกจากงานหรืออะไรแซนอย่ากังวลน,นะคะอันนี้อาจารย์ขอขอพูดตรงนี้แล้วก็ดิ้นก็แม่นเจอคนที่นั่งอยู่ในนี้จํานวนมากนะคะยันไม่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 ไม,ไม,ไม่ไม่ได้โทษใครไม่ได้อะไรเลยแซนสบายใจได้นะคะ วันนี้อาจารย์มานั่งร้ายเนี่ยแซนอาจจะนั่งดูอาจารย์มานานแล้วแต่อาจารย์ไม่สบายใจค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวอาจารย์อาจารย์ไม่เคยคิดว่าโซเชียลมีเดียที่เรากำลังนั่งคุยแล้วเราใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันในทางที่ควรสร้างสรรค์มันมีคลิปของอาจารย์ว่าอาจารย์น่ะไปเกี่ยวข้องกับคดีโน้นคดีนี้ซึ่งอาจารย์มีความสูาอาจารย์ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแซนเห็นใช่ไหมคะว่าอาจารย์ต้องไปเกี่ยวข้องต็มไปหมดแต่มีความเห็นเป็นยังไงคะ ไม่ทราบปรเ็จริงเลยอยากถามพอได้ยินจากอาจารย์ก็น่าจะสบายใจขึ้นค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะแซนในนหนูก็มาแล้วนะคะยินก็ไม่รู้ดีก่อถามหน่อยได้ไหมคะได้อันนี้ฉันพูดกับเธอตรงๆนะเธออย่าโกรธฉันนะมีหมาตัวละแสนใช่ป่ะแอ่ว่าเธอเนี่ยหมาหมาตัวละเป็นแสนเลยเออฉันถามเธอหน่อยเสร็จแสนทำไมเธอรวยมากอย่างนี้ล่ะมีคนก็สงสัยไม่ไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะอาแต่ฉันเห็นเธอโพสนะคะ มีลูกนกมาคอบินมาเกาะข้างหลังเนี่ยกังวลเขาบ้านคธเด็กกังวลอาใช่ไหมอหรอะแสดงว่าเธอก็รวยจริงทุกคนก็บอกว่าแซนรวยมากไม,ไม่ไม่ขนาดน,นั้นอาจารย์เหรอพอรวยพอกินใช่พอมีพอกินเอ,อ,อ,อแซนคนะอาจารย์เข้าใจนะคะว่าตอนนี้เรื่องราวของแซนอะ่ะมันอยู่ในคดีเลนก็จะไม่ล่วงละเมิดศา,าลเราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าเออแซน เธอทำหรือเปล่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ฉันคิดว่านยิ้มนิ้มไม่ขอถามค่ะยิ้มไม่ได้อยู่ในรายการใดๆแล้วยิ้มถามเป็นการส่วนตัวได้ไหมได้ค่ะจัทงทำไมคนเขาไม่ชอบเธอเยอะมัมเลยแซนเธอไปทำอะไรเนี่ยผมอาฉันเห็นแลนะเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาด่านแน่<อ>นนเลยค่ะเรียนขอความกรุณานี่เป็นส่งที่แบกโค้งเรียนโอแน้แซนทำไมมีคนไม่ชอบเธอแล้วก็ไปโผล่ตรงไหนก็มีแต่เม,ม้นด่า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 โอ้แซน เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูคะลูกไม่อยากถามเหมือนกันเป็นอะไรไม่ชอบแต่ฉัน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 คิดว่านะเวลาเธอพูดอ่ะพวกหญิง้าโศไปหรือเปล่าเธอท้าทายคนเธอไม่แคร์คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมันไสเธอมาเอ่ะอาจารย์คือฉันโกรธเนาะคือมันมันมันหลายปีแล้วอ่ะแล้วแบบเราก็แบบโดนหนีมาแบบนานแล้วแล้วเราก็เก็บดก่ะอ่ะคือเราก็แบบเหมือนแบบ จะโกรธนะสามปีโดนด่ามาตลอดเลยเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วคือแบบพอได้ยินแบบออกมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเันก็แบบอัด้านไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยแกรจะพูดว่าเรื่องมันไม่จริงสาลย่งไม่ตัดสินมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วเธอก็ต้องเข้าคุกก็ได้แซนถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันก็ยินดีค่ะแต่ว่าฉันทราบ้อด็จริงว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็เลยมันนามันโน่อย่างเงี้ยแหละค่ะแซนเธอยังกล้าพูดแต่ในเมื่อสังคมค้อน แผ่นดินมั้งตอนนี้ก็ถูก้อนข้อมูลไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุอันนี้จะไม่ก้าวล่วงนะมันก็เลยทําให้คนไม่ชอบเธออืมใครใครป้อนข้อมูลเขาอืมอม,มันขึ้นอยู่กับว่าเข,เขาไปได้ยินมาจากใครแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องดูด้วยใชแล้วแซนจะทำยังไงคะกับคนที่เขาไม่ชอบเธอไปแล้วอ่ะเขาตัดสินเธอไปแล้วอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ไหมคะอาจารย์ความยุติธรรมอยู่ท,ที่ไหนเรื่องนี้เธอจะไปตลาดเธอจะไปดูหนังเธอจะไปทําอะไรไม่ได้ชีวิตของแซนวิสาพัฒน์<อ>คือเราก็เดี๋ยวรออกหน่อยม,อมันก็น่าจะคลี่คลายนะคะหลังจากศาลตัดสินสแซนคิดอย่างนั้นเหรอคะเปนหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ฉันถามนะสมมติอันนี้ฉันทูกคำที้ส่วนตัวชน,นะฉันไม่ได้ก้าวร่วงศาลนะ ตอนให้สารตัดสินว่ามันคืออุบัติเหตุสังคมก็ไม่เชื่อแล้วเธอจะทํายังไงนี่เมื่อตอนนี้เขาไม่เชื่อกันหมดไปแล้วอะไปแล้ก็จะออกเรือไปพิสูจน์ไปขุดไปคุยไปช่วยกันหาใหญ่เหรอเขาไม่เชื่อไงศรัทธาของผู้คนก็ไม่มีอะแซนอันนี้เราช้ปไปโยกใหญ่ด้วยนะเห็นค่ะอือเราต้องแก้ปัญหานี่ตรงไหนคะอาจารย์ ฉันยังนั่งพูดอยู่เลยว่าหยุดเถอค่ะอย่าเอาเิียนไปเกี่ยวข้องเรียนไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วตัวแซนเองล่ะแซนจะทํายังไงในเมื่อถ้าสมมติแซนถูกตัดสินว่าแซนไม่ผิดแล้วแซนจะอยู่ต่อ,อยังไงคะในเมื่อสังคมเขาจาไปหมดแล้วอ่ะก็ใช่ว่าวันหนึ่งสังคมก็น่าจะเข้าใจไหยคะแซนจะอดทนจนถึงวันที่สังคมเข้าใจเธอเหรอมีทางเลือกอื่นไหมคะชาน ใช่เราก็ต้องรอวันนั้นอืออจารย์อัจัดกู้ัดก็จัแต่แต่ยิ่งถามแซนตรงๆนะแซนคุกน่ะมันไม่ได้สวยงามนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอมั่นหน้ามั่นโนมั่นมากเลยค่ะแล้วถ้าเกิดมันผิดอีมั่นมั่นเนี่ยเดินเข้าคุกไปเยอะแล้วนะไอ้ที่พูดแบบเนี้แซนมันจะไม่ยินะมันสวยอย่างเงี้ย เราท่นไม่ได้ทำอะไรทีคูกได้ยังไงคิดก่อนไหมอะเราจะให้ทัานทำยังไงได้อาจารย์คือแบบเรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเลยแบบที่ท่านเคยเล่าเนาะทีนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเราก็รอสารตัดสินอย่างนะาเดียวแล้วถ้าเกิดถ้จาฉันคิดเองนะ<อ>ฉันไม่รู้ไอ้สิ่งที่เธอพูดอยู่มันคืออะไรแต่ถ้าเธอคิดว่าเธอคิดได้ว่าเธอไม่ควรไปต่อ เธจะสรารภาพถ้าเธอจะเปลี่ยนเกมซะใหม่ฉันว่าก็ไม่สายเกินไปไหมกับชีวิตอะถ้าเธอคิดเธอคิดว่าที่ผ่านมามันไม่ถูกถ้าจะทาผิดจริงนะไม่ต้องรอให้กดดันขนาดนี้หรอกอาจารย์กดดันมันไม่นานจนไปแล้วข้อมดทนฉันไม่สูงอะไรทีาเกิดสมมติว่าจะทาผิดจริงนะคือฉันไม่รอให้กดดันนานสามปีหรอกอาจารย์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสังคมเขาไม่เชื่อเพื่อนของเธอทุกคนตราหน้าว่าเธอไม่รักเพื่อน สังคมตราหน้าเยอะมากเธอจะว้ายังไงเธอบอกเธอแ็แก้ไขได้มีทางที่ดีไหมแซนหลับตาฤาษาพนะโมก็เป็นลูกอาจารย์อาจารย์คิดถึงเขาเขาไปออกรายการทีวีกับอาจารย์รายการนึงอาทิตย์เดียวเองก่อนเขาจากไปอาจารย์ยังถามเขาเลยว่ามีความสุขไหมมีค่ะแม่โมเหมือนบอกกูสิ หัวใหม่มองโอเคเปล่ามาค่ะแม่ตอบฉันหน่อยได้ไหมว่าเป็นสิ่งที่หนูรอคอยมาตลอดชีวิตเขาเอามือมาแปะอาจจะนิงสับแปะนั่งสบายใจได้ค่ะลูกมีความสุขที่สุดตั้งแต่ลูกเกิดมาเป็นอย่างพวกอเขาเลยว่าขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวไม่คิดเลอช่วงเวลาความสุขของเขาจะเป็นแบบนี้ ตามหลักของคิดศาสนาเราจะไม่ชี้ความผิดบาปของผู้อื่นถ้าผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชี้ความผิดบาปแล้วโมก็จากโลกนี้ไปไปอยู่ในวิหารของพระผู้เป็นเจ้ากลับไปเป็นลูกของพระอ,องคบนสวรรค์ถ้าเป็นลูกเต้าของเราตายไปเสร็จแล้วเอารูปน้าเละมาประจาน เอาลูกน้นมาประจารย์ขุดเรื่องนี้ขุดเรื่องนั้นขุดไปขุดมาโมติดยาเสร็จติดหรือเปล่าสงสัยไม่โมไปขายตัวเหรอสงสัยฉันมีความรู้สึกว่าคนที่จากโลกนี้ไปอ่ะจะสามปีแล้วรอความยุติธรรมทําไมต้องถูกขุดจนไม่มีอะไรดีเลยเดียนสงสารลูกเดียนนะคะโมดยยนถามหน่อยสิคะแซนทําอะไรให้เพื่อนอะ่ะไม่โดนขุดโดนคุยมากไปกว่านี้ได้ไหมคะแซน แจะไปทาอะไรได้เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนนึงอาจารย์ทุกคนนี้เราก็ยังโดน,นว่าอยู่เลยเนาะใช่แล้วตัวหนูเองนะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหนูก็โดนขุดโดนคุยสารพัดฉันถามม่หลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะโอเคเออบอลเออไม่เท่าเพศแสนต้องเข้าคุกทุกคนก็จะต้องสนล้ำหน้าแสนแต่ก็จะต้องไปรับกรรมอยู่ในคุกเกิดมามีทุกอย่างแต่แสนทำผิดแสนก็ต้องรับเข้าใจค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งแซนได้ตัดสินแล้วว่าแซนไม่ผิดแซนจะเดินไปตลาดแซนจะใช้ชีวิตได้ยังไงคะแซนจะอยู่ยังไงฉันว่าหนูหนูต้องเป็นลกาาูปลกประสาทไหมลูกก็เราเราเราไม่ได้ทำอะไรผิดอาจารย์เราก็คงต้องยึดมั่นตรงความจริงตรงนั้นข้อจริงตรงนั้นว่าเราก็ไม่ได้ทําอะไรผิดทุกวันนี้ก็คือสังคมเข้าใจเข้าใจเราผิดแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็น่าจะน่าจะหลุดจากการที่โดนสะกดจิต แซนคิดว่าสังคมเขาไม่มีความคิดหรอือเขาโดนสะกดจิตนี่คิดว่ามันเป็นความไม่เชื่อของสังคมมันดูเหลือเชื่อเกินไปไหมกับการที่ว่าเออเอาไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องของคดีคฉันมีความประสงค์คนเขาไม่เชื่อไงจะทํายังไงละ่ะเราเราเรื่องฆาตกรรมไม่ดูเหลือเชื่อหรอคะอาจารย์คนแบบพวกเราจะไปฆ่าใครได้อาจารย์นึกออกใช่ไหมคะแซนแต่ฉันก็แหมฉันพูดไปพูดมาฉันก็เหมือนฉันก็มานั่งกล่าวหาเธอ แซนเวลาเธอพูดอะไรเมื่อวันนี้หน้าสอสวยนะพูว <c oughs> ่าอรดุดปกติทำไมบางทีเธอพูดอะไรตาเธอเหลืองๆไม่เห็นเหรอว่ามีนักวิชาการบางคนเขาบอกว่าอีตาเหลือแล้วก็วมีเคราะห์นะหนึ่งติดยาเสพติดเป็นเวลานานยังเงี้อย่างนะั้นแซนฉันถามเธอตรงๆเธอเป็นคนเล่นยาเหรอเขาไม่รู้จักโบท็อก์เหรอคะอาจารย์คือบางทีเราเพิ่งมีโบท็อกก์แบบเกินขนาดแบบโบท็อก์เยอะเกินไปแล่ะแล้วมันก็ตึงหมดเลยนี่มันเริ่มขี้คลายลงมาบ้าง เหรอไม่ค่ะคือนักวิาชาการที่ออกมาติดยาเสพติดเป็นเวลานาน,น,านเกินขนาดอะไรต่อนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเกินขนาดตายไปนานแล้วาจานเนอะคือเขาต้องดูความรู้ความเชี่ยวชาญตัวเองใหม่ล้วว่าแบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญ เกลียดปากเธอหรือปากแซนเราเราโดนคนอื่นด่าเราปกป้องตัวเราเองแล้วใครจะเกลียดเราเราก็แบบห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าทีนี้เนี่ยคนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้เห็นได้ได,ได้ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ทราบข้อเท็จจริงแล้วรู้ว่าความเห็นเขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดของสังคมเนี่ยมันควรจะออกมาให้ความรู้ความเห็นไหมใช่มากลาา่าวหาคนอื่นแบบแต่อันนี้ฉันก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวของฉันนะ บางทีการที่เอาองความรู้ที่ตัวเองร่ำเรียนมาเสร็จแล้วมาวิาพากษ์วิจารณ์คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วต้องมีขอบเขตถ้าสมมติมีใครคนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์แซนแล้วแซนเป็นแบบนี้ก็พ่อพ่อแซนเป็นอย่างนั้นแน่แซนเป็นอย่างนี้ยิ่งว่ามีความสึกแล้วลลูกแซนก็เป็นอย่างนี้ยิ่งมีความรสุขไม่ใช่ละคือคุณคุณจะตัดสินความผิดของคนเหมาโคตรเลยเหรออันนี้อาจารย์ไม่รับ<ภ>เรียนทฤษฎีไหนมาเนาะอาจารย์ไม่รับตรงนี้อาจารย์ไม่รับอาจารย์คิดว่า เป็นกรรมเป็นบัตละเป็นเรื่องๆเป็นคนๆวันนี้ก็อยากจะบอกนะคะคนที่กระทําผิดวันนี้เด่นก็จะไม่กระนำซ้ำเติมแต่เด่นจะมองว่าเธอผิดยังไงถ้าวันนี้แสนต้องเข้าคุกฉันก็จะไม่บอกสมน้ำหน้าแล้วนางแสนเข้าคุกฉันไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ฉันก็จะมองว่าแสนทําผิดยังไงทําไมแสนยังไม่รับความผิดแสนต่อสู้จนตั้งสารตัดสินและแสนต้องเข้าคุกอันนี้คือบทเรียนอย่างนั้นงนี้ยเด่นในความรู้สึกว่านี่คือบทเรียนค่ะ ฉันจะไม่มีการซ้าเติมและฉันจะไม่เอาความรู้และสิ่งที่ฉันมีมากระทืบซ้ําเติมเธอโบราณคนไทยเขาบอกไม้หลงค้ามได้นะคะคนล้มห้ามคามค่ะนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราบใดที่พระเจ้าอยางให้หลงหายใจเธอวันนี้เธอสำนึก พวกนี้เธอก็อาจจะเป็นคนดีได้ถึงแม้จะลบล้างความชั่วความเลวที่ผ่านมาในอดีตไม่ได้แต่ความดีของเธอที่พยายามทำมันก็อาจจะเบาบางลงได้มันอยู่ที่จิตสำนึกอินสติ้งหรือสัญชาติในตัวคนแต่ละคนซึ่งมีมาแต่เกิดซึ่งเดนคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราให้กันไม่ได้มันเกิดมามันต้องมีอยู่ข้างในทีนี้สิ่งที่เดนอยากถามรู้แชนต่อถ้าวันนี้ถ้าให้หนูพูดอะไรกับสังคมอธิบาย อยากพูดอะไรบ้างไหมคะฉันไม่ให้คุณไปด่าเขาน,นะไม่กล้าอธิบายแล้วครับตอนนี้คือน้ำเชี่ยวไม่อยากเอาไปเป็นเรือไปขวางวะใครอยากฟังอะไรอยากเชื่อตรงไหนตรงไหนฟังมาตื่นแป้งหน้าติดตามมีความสุขที่กันได้รับชมตรงนั้นก็เอาที่สบายใจเลยค่ะหรอใช่ค่ะ,ะแสงพูดไรก็ยังไมไ่เป็นประโยชน์ถ้าเธอได้คุยกับแม่บ้างไหม อ๋อไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้คุยเลยคะ่ะกับคุณแม่หรือคะไม่ค่ะแต่พี่ตุ๋ยเพิ่งคุยที่สามที่เจอหรือคะน่าก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่ตุ๋ยบอกาความคิดถึงมาด้วยหรอคะแล้วฉันถามหน่อยสิคะทำไมเอ่อมีคนเอาคนที่อยู่บนเรือมาออกคลิปพูดผิดพูดถูกนั่นนี่นูน่นฉันมีความรู้สึกว่ามีแต่คนจ้องจะจับผิดคนทุกคนลูค่นอนหลับกันไมหมลูกนอนหลับค่ะ ใช่ทำไมทำไมเขาไม่ไปไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนาะทำไมทำไมประชาชนจับผิดฝั่งเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลยเนี่ยพูดแบบเนี้ยคนก้อก็ต้องบอกว่าอีนี่ไม่สำนึกให้สำนึกอะไรคะให้สำนึกเรื่องอะไรทุกคนนี้โดนเขาโดนเขากล่าหาอยู่เปล่าเปล่าเนี่ยเก็บกดเก็บกดนั่งรูปโหรูปไหาอยู่เนี่ยเก็บกดเก็บกดเก็บกดหูดแล้วค่ะอืมใช่ก็มีความรู้สึกนะคะหนูคงต้องใช้ความอดทนมากๆ อะคะแต่ยังไงก็ตามแสนค่ะฉันขอพูดกับหนูตรงๆนะฉันังไม่เชื่อไม่เชื่อไม่หนอไม่เชื่อจนกว่าจะได้ฟังคําตัดสินของศาลและความจริงจะปรากฏฉันจะไม่เชื่อเธอว่าเธอไม่ได้ผิดจนกว่าฉันจะรอคําตัดสินของศาลเธอว่าฉันผิดไหมที่ฉันคิดแบบนี้กับเธอไม่ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์อาจารย์พูดกับหนูตรงๆฉันไม่อวยหนูด้วยฉันจะรอดูถ้าวันนี้หนูพูดทุกอย่าง และขนออกมาตามปากของหนูหนูจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ผลการตัดสินออกมาหนูวันนี้หนูโกหกหมดเลยแม่ว่าหนูต้องรับกรรมและรับสิ่งที่หนูกระทำนะลูกนะใช่ค่ะนะคะอ่ะอาจารย์ถามนิดนึงค่ะถ้าสมมติเรานั่งคุยกันสองคนนะคะโมอยู่ตรงนี้หนูจะพูดอะไรกับโมไหมคะ ไม่กล้าพูดหรอกคะ่ะพูดอะไรเดี๋ยวก็โดนสังคมด่าพูดฝากพูดอะไรถึงเพื่อนก็ไม่ได้หรอกคะ่ะเดี๋ยวด,ยดูน้อยไือตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยเอาจารย์แต่ยังไงก็ตามนะคะอาจารย์ก็อยากขอยืมคาพูดที่เคยพูดในอดีตในรายการนะกฎหมายจะเป็นยังไงผลการตัดสินจะเป็นยังไงเรนก็ยังไม่รู้อะคะ่ะ แต่ทั้งทั้งหมดนะคะเรนก็ยังเชื่อค่ะมันคงยังมีกฎแห่งกรรมมันจะไปทางไหนเรนก็ไม่รู้เรนในฐานะที่เคยเจอแซนเคยรู้จักกันนะเรนก็ยังไม่ตัดสินว่าหนูเป็นคันตะกอนหรือเปล่าฉันไม่เกี่ยวค่ะเป็นคนนอกที่อยู่ไกลๆฉันก็นั่งมองแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นเหมือนกระจกเป็นบทเรียน<ะ>ถ้าวันหนึ่งหนูพลาดฉันก็จะจดจําไว้ว่าฉันก็ไม่ทําตัวแบบหนู ถูกไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งหนูแคคขาดปลอดภัยฉันก็คงจะส่งกําลังใจให้ดีไหมคะแม่ไม่ได้ถึงกับเป็นคนเลวร้ายใช่ไหมคะไม่สองแมา่เพราะว่าฉันเองฉันก็โดนหนะักและฉันก็ขอบอกกับหนูเลยนะคะว่าเ,เรื่องที่ฉันสัมภาษณ์หนูมันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมเวรที่แม่กําลังรับอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นผลของการกระทําจากส่วนอื่นๆของมันจะนิสักเอง ไม่เกี่ยวกับแซนและไม่เกี่ยวกับคดีพวกนี้ค่ะเน้นอยากให้สังคมรับรู้แล้วก็ไม่อยากเห็นใครเอาตัวอาจจะยิ่งสาวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กับเรื่องนั้นจนกระทั่งอาจารย์เกิดความเสียหายวันนี้ฉันเข้าใจแล้วนะว่าวันที่สังคมมันเทเข้ามาใส่แล้วมันเปิดช่องหวยคนอื่นก็ามาผสมลงได้นั้นมันเจ็บปวดมากโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะนะคะแซนทานข้าวยังยังเลยค่ะอ๋อฉันมีเรื่องจะถามอาจารย์อีกหนึ่งเรื่อง คือว่าเราผู้ชายอดีตสอสเนี่ยอาจารย์สนิทกับเขาไหมคะทำไมเขาพูดเยอะจังเลยแสนพูดมาเยอะจังเลยคะเออไม่ต้องมาอาศัยฉันต่อเพื่อจะให้ฉันนะไปว่าคนอื่นไปแกลกคนอื่นไม่ใช่เหรอแย่าะเลยค่ะแน่นีหน้าที่ด่าแม่ก็จะด่าเองแต่แซนไม่ต้องมาขีะฉันหลอกเอาเรื่องของเมืองให้รอดสิเออเออก็โดนเหมือนกันก็โดนจากคนเดียวกันไม่ใช่หรอใช่ไหม แต่วันนี้คงจะเง้บไปแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันยืนยันมันไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดโกหกขอบคุณคะโกหกค่ะเขาโกหกค่ะโอเคนะแซนโอเคค่ะนีย่ขอคุยกับคนอื่นนะนี่ก็ตัวร์ลงไม่ใช่คุยกับหนูเสร็จพรุ่งนี้แม่โดนด่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะจ้ามาติดคุณค่ะค่ะคุณแกนะลูกนะค่ะค่ะ